อันนี้เรากำลังทำถั่วกวนนะคะพี่คะเราทำเริ่มต้นด้วยยังไงคะ
ก็ล้างถั่วแช่ประมาณ3 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่กระทะใส่น้ำต้มให้เม็ดบาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่กะทิใส่มะพร้าว
ค่ะ
มะพร้าวขาวขูด
ค่ะ
แล้วก็กวนจนเข้าเนื้อกันดีแล้วถึงใส่น้ำตาล
อ๋อค่ะ อันนี้เราใช้ฟืนนะคะ
ใช้ปืน
เราก็ใช้แรงงานคนนะคะ
ใช้แรงงาน
เราไม่ได้ใช้เครื่องสักอย่างเลยนะคะพี่คะใช้เวลากวนแค่ไหนคะ
ไม่ได้ใช้เครื่อง 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง ขนมสุกแล้วเก็บได้กี่วันคะ
เก็บได้ประมาณ3 วัน
3 วันไม่เข้าตู้เย็น
ไม่ต้องเข้าตู้เย็นถ้าพูดถึงก็ใส่ตู้เย็นเลยมันก็ดีคือว่ามันก็หนึบประกันอ่ะ
อ๋อมันจะหนึบ
ใช่มันกินหนึบดี
แล้วอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้กี่วันคะ
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย
อยู่เป็นอาทิตย์เลยนะคะ อันนี้ถั่วกวนกลิ่นหอมหอม ที่บอกเคล็ดลับสูตรได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นถั่วกี่ส่วนคะ
ถั่ว3 กิโล
3 กิโล
กะทิ3 กิโล
ที่3 กิโล
มะพร้าวขูดขาว2 กิโล
ค่ะมะพร้าวขาว2 กิโล
แล้วก็น้ำตาลทรายขาว5 กิโลต่อกระทะ
อ๋อน้ำตาลทรายขาว 5 กิโล ค่ะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนใช่ไหมคะพี่
เลยออกแล้วก็มันจะแห้งแล้วไฟแรง
ไม่แห้งแล้ว
ตอนเป็นถั่วเม็ดเราต้องใส่ไปเลย
ค่ะ
เล็กหน่อยได้
ถ้าเรารู้ว่าเขาจะได้นี่คือเขาต้อง เริ่มแห้งใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่เริ่มงวดเริ่มแห้ง